ดันไปถึงสี่ร้อยคนดูให้น้องหน่อยได้ไหมดันไปถึงสี่ร้อยคนดูให้น้องหน่อยได้ไหมสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับกดติดตามไว้เลยนะดันไปถึงสี่ร้อยคนดูเลยดันไปถึงสี่ร้อยคนดูเลยใครกดติดตามใครกดไลค์กดแชร์ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้พบแต่เจอแต่สิ่งดีๆคนดีจะเข้าหาตัวนะครับเงินทองจะเข้าหาตัวเงินเด้งๆเข้าบัญชีทุกวันทุกวันคืนนะครับใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามเย็นนี้น้องขอให้ถูกสามตัวตรงๆด้วยเถิด คุณพี่ทุกท่านครับใครที่เคยดูใบดำนะรอดูเลขธูปให้จบนะครับหลังเลขธูปจบน้องจะแจกแนวทางที่น้องวางไว้ให้นะครับแนวทางที่น้องวางไว้ให้ในกลุ่มนะครับน้องจะแจกแนวทางให้คุณพี่นะครับใครที่อยากได้นะครับใครที่อยากได้รอดูเลขธูปให้จบก่อนนะครับพี่ๆรอดูเลขธูปให้จบก่อนนะอ่า กราบสวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามดันไปถึงห้าร้อยคนดูเลยดันไปถึงห้าร้อยคนดูเลยครับพี่ๆเป็นสะพานบุญเล็กๆเนาะช่วยเหลือเพื่อนๆร่วมโลกด้วยกันอย่ารวยคนเดียวครับพี่อย่ารวยคนเดียวแบ่งปันคนอื่นรวยด้วยรวยด้วยกันนะครับวันนี้เราจะรวยไปด้วยกันรวยคนเดียวไม่สนุกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรวยไปด้วยกันครับพี่ๆใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีพี่ๆห้าร้อยกว่าท่านด้วยครับสวัสดีพี่ๆห้าร้อยกว่าท่านด้วยครับวันนี้นะครับมามอบเลขมงคลให้กับพี่ๆทุกท่านแล้วเลขตัวแรกกำลังจะบังเกิดเลขตัวแรกกำลังจะบังเกิดแล้วครับพี่ๆใครเห็นเลขอะไรใครเห็นเลขอะไรพิมพ์สาธุขึ้นมาให้น้องหน่อยขอให้แตกสามตัวอีกนะคะอาจารย์เทพมงลงโอ้โหขอบพระคุณมากครับพี่สาวขอบพระคุณมากครับ พี่สาวบอกว่าขอให้แตกสามตัวอีกนะครับใครที่ไม่เคยเห็นใบดำผมนะเพิ่งเข้ามาใหม่ผมอยากจะรีวิวให้ดูว่าใบดำผมแตกยังไงใบดำนำโชคผมแตกยังไงคุณพี่ดูใบดำนำโชคผมนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู งวดที่แล้วนะงวดที่ผ่านมานะหนึ่งห้าเม็ดเดียวทำงานเต็มระบบเลยทำงานเต็มระบบเลยครับพี่พี่น้องบอกเลยนะว่าลาวพัฒนาเนี่ยน้องให้เข้ามาแล้วหลายงวดนะติดติดกันเลยขอบพระคุณดอกกุหลาบขอบพระคุณทุกอย่างเลยนะครับที่ส่งมาให้สาธุขึ้นมาครับพี่พี่หมายเลขหกบังเกิดแล้วหมายเลขหกบังเกิดแล้วคุณพี่ดูน้องให้ดูแค่แป๊บเดียวนะคุณพี่ดูเลขธูปงวดที่แล้วนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองนะครับสองเก้านะครับสองเก้าเก้าสองเข้าเต็มๆนะเลขธูปอ่าแล้วคุณพี่ดูเก้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าเข้าเม็ดเดียวเลยนะครับหนึ่งห้านะครับอ่าแล้วดูพี่ดูพี่ดูหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้านะครับใครจับชุดบินนะครับหนึ่งห้าหกกลับหัวได้นะครับหนึ่งห้าหกกลับหัวเป็นเก้าได้นะพี่นะดูหนึ่งห้าเม็ดเดียวเข้าตรงๆเลยพี่ดูรีวิวได้เลยนะหนึ่งห้าเม็ดเดียวเข้าตรงๆเลยครับอ่าแล้วดูเลขธูปวันงวดที่แล้วเนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ยี่สิบสอง เก้าสองนะครับเก้าสอง สองเก้านะครับออกเลขธูปปังๆตรงๆเลยนะออกเลขธูปปังๆตรงๆเลยนะเพราะฉะนั้นครับกดไลค์กดแชร์ไว้กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยใครกดไลค์กดแชร์กดรัวหัวใจให้น้องทีเพื่อเพิ่มยอดคนดูให้พี่ๆท่านอื่นได้เข้ามาเห็นเลขมงคลในวันนี้ หลายท่านสงสัยว่ากดไลค์รัวๆที่หัวใจที่หน้าจอทำยังไงนี่กดรัวๆหัวใจที่หน้าจอแบบนี้ครับพี่กดรัวๆหัวใจที่หน้าจอแบบนี้ กดรัวๆเลยครับพี่กดรัวๆที่หน้าจอแบบนี้ กดรัวๆให้ขึ้นขีดสีชมพูนะให้ขึ้นขีดสีชมพู มันจะขึ้นอ่ะขอไปครับอ่านี่กดอย่างนี้ก็ได้พี่กดให้ขึ้นขีดสีชมพูนี่มันจะขึ้นขีดสีชมพูแบบนี้ครับเห็นไหมที่ซ้ายมือมุมบนกดให้ขึ้นขีดสีชมพูเลยครับ อ่ากดให้ขึ้นขีดสีชมพูก่อนนะพี่ๆทุกท่านใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดหัวใจรัวๆให้น้องก่อนกดหัวใจรัวๆเพื่อรับเลขมงคลประจำตัววันนี้นะใครอยากได้เลขมงคลสามตัวปังๆวันนี้นะครับกดหัวใจรัวๆแบบนี้ครับกดหัวใจรัวๆแบบนี้ก่อนพี่กดหัวใจรัวๆแบบนี้กดหัวใจรัวๆแบบนี้แล้วคุณพี่ดูนะกดหัวใจรัวๆแบบนี้ อ่ะคุณพี่ดู น้องได้หนึ่งหกห้านะน้องได้หนึ่งหกห้านะคุณพี่ดูเมื่อกี้ได้เลขหนึ่งหกห้านะใครอยากได้เลขสามตัวแบบเมื่อกี้นะครับ กดหัวใจรัวๆเลยครับกดหัวใจรัวๆให้เต็มหลอดกดหัวใจรัวๆให้เต็มหลอดครับพี่ๆทุกท่านกดหัวใจรัวๆให้เต็มหลอดเลยนะกดหัวใจรัวๆให้เต็มหลอดเลย วันนี้ใบดำรอดูเลขธูปให้จบนะครับใบดำจะแจกที่ท้ายคลิปนะครับใครพี่ๆคนไหนที่ติดงานหรือไม่สะดวกนะครับไม่สะดวกเวลามาดูไลฟ์สดน้องแบบนี้นะครับน้องแนะนำนะครับให้กดคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ให้กดคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ครับสวัสดีพี่ๆเก้าร้อยกว่าท่านครับให้กดจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ครับกดจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เข้าไปรับแนวทางวงในนะครับใครอยากรวยอยากปังนะครับเลขธูปงวดที่แล้วแตกสองตัวปังๆใบดำแตกสองตัวปังๆคุณพี่ครับรวยเละเด้งๆบนล่างเลยรวยเละเด้งๆบนล่างเลย กดไลค์หัวใจรัวๆให้น้องหน่อยขอบพระคุณดอกกุหลาบจากพี่เจนนี่ด้วยนะครับโอ้โหพี่เจนนี่น่ารักมากๆเลยพี่ๆครับช่วยกดไลค์หัวใจรัวๆดันไปถึง หนึ่งพัน คนดูให้น้องหน่อยได้ไหมกดไปถึง หนึ่งพัน คนดูให้น้องหน่อยครับกดไปถึง หนึ่งพัน คนดูแล้วพิมพ์คำว่า แล้วพิมพ์คำว่าถูกสามตัวตรงขึ้นมาครับขอบคุณพี่เจนนี่มากครับใครกดไลค์หัวใจรัวๆแล้วพิมพ์คำว่าถูกสามตัวตรงร่วมขอพรขึ้นมาครับเลขตัวที่สองมาแล้วครับพี่ๆเลขตัวที่สองขึ้นมาแล้วครับพี่ๆรีบขอพรเรามาขอพรร่วมกันครับพี่ๆเก้าร้อยสิบห้าท่านเก้าร้อยกว่าท่านนี้กดไลค์รัวๆที่หน้าจอครับกดไลค์รัวๆที่หน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าถูกสามตัวตรงขึ้นมาครับ พิมพ์คำว่าถูกสามตัวตรงขึ้นมาแล้วกดไลค์รัวๆที่หน้าจอนะครับพี่ๆครบ หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่ผมเปิดให้เข้ากลุ่มฟรีทันทีผมเปิดคนเข้ากลุ่มฟรีทันทีครับคุณพี่กดไลค์รัวๆที่หน้าจอแบบนี้ครับนี่ครับกดไลค์รัวๆที่หน้าจอแบบนี้ครับ กดไลค์รัวๆที่หน้าจอแบบนี้ครับพี่ๆกดไลค์รัวๆที่หน้าจอแบบนี้นะกดไลค์รัวๆแบบนี้เลยกดรัวๆนี้กดรัวๆแล้วพิมพ์กดให้เต็มหลอดสีชมพูเลยนะกดให้เต็มหลอดสีชมพูซ้ายมือมุมบนแล้วพิมพ์คำว่าถูกสามตัวตรงขึ้นมาครับแล้วพิมพ์คำว่าถูกสามตัวตรงขึ้นมาครับพี่ๆกดไลค์หัวใจรัวๆให้น้องแบบนี้นะกดไลค์หัวใจรัวๆให้น้องแบบนี้ แล้วพิมพ์คำว่าถูกสามตัวตรงขึ้นมาจะ หนึ่งพัน คนแล้วครับพี่เก้าร้อยหกสิบสี่ท่านจะ หนึ่งพัน คนดูแล้วขอ หนึ่งพัน คนดูให้น้องชื่นใจหน่อยได้ไหมขอ หนึ่งพัน คนดูให้น้องชื่นใจหน่อยได้ไหมครับพี่ๆน้องอาจารย์เทพมงคลกลับมาแล้วครับพี่ๆจะมามอบความสุขความปังและเลขมงคลให้กับพี่ๆอย่างนี้ทุกๆวันนะครับพี่ๆใครที่เคยอยู่ในกลุ่มผมนะครับลองกลับเข้ามาดูก็ได้น้องให้เข้าบ่อยจริงๆจะ หนึ่งพัน คนดูแล้วจะ หนึ่งพัน คนดูแล้วครับพี่ๆ หนึ่งพัน คนดูแล้วจ้า หนึ่งพัน คนดูแล้วจ้าอ่ะ อ่ะพี่ๆครับพิมพ์คำว่าถูกสามตัวตรงขึ้นมาครับพิมพ์คำว่าถูกสามตัวตรงขึ้นมาครับ
ภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทว
อ่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับดูที่หน้าจอตอนนี้นะครับดูที่หน้าจอตอนนี้นะครับผมจะพาเข้ากลุ่มไปรับแนวทางวงในสามตัวตรงนะครับสามตัวตรงสองตัวตรงรออยู่ในกลุ่มแล้วคุณพี่ดูที่ซ้ายมือมุมบนเห็นไหมมีรูปตะไคร่วงกลมเล็กๆอยู่กดจิ้มที่รูปตะไคร่ไปหนึ่งครั้งครับมันจะเด้งรูปตะไคร่มาตรงกลางหน้าจอแบบนี้กดจิ้มไปอีกหนึ่งครั้งครับ
ไข่เจดี
อ่ะคุณพี่เห็นลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้ไหมครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามแล้วกดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้เข้าไปเลยครับใครที่จะเข้ากลุ่มวงในอาจารย์เทพมงคลนะครับกดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้เข้าไปครับกดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้เข้าไปเลยครับพี่ๆกดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้เข้าไปเลยนะกดจิ้มเข้าไปเลยกดจิ้มเข้าไปแบบนี้เลยครับอ่ะ กดจิ้มเข้าไปแล้วนะครับให้เปิดไลน์ครับให้เปิดไลน์แล้วเพิ่มเพื่อนไปเปิดไลน์แล้วเพิ่มเพื่อนไป แล้วพิมพ์คำว่า แล้วพิมพ์คำว่าแล้วพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปครับพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปในแชทนะครับทำตามที่น้องแอดมินบอกนะครับพี่ๆใครที่อยากเข้ากลุ่มวงในตอนนี้คนทักเข้าไปเยอะมากๆแล้วนะพี่นะห้าร้อยบวกบวกแล้วครับพี่ๆห้าร้อยบวกบวกแล้วบางคนไม่เชื่ออ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะพี่ๆตอนนี้คนเด้งเข้ามารัวๆมากพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปในกลุ่มนะครับพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปนะครับพี่ๆทุกท่านใครที่อยากเข้ากลุ่มไปรับแนวทางแบบนี้อ่ะบางคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ผมให้แตกยังไงเลขธูปนี่ครับวันที่ยี่สิบสองงวดที่แล้วยี่สิบสองงวดที่แล้วสองเก้าเก้าสองนะครับเข้าเต็มๆเลยครับสองเก้าเก้าสองเข้าเต็มๆเลยแล้วใบดำนะครับใบดำแนวทางนี้วางไว้ให้ในกลุ่มเท่านั้นหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับหนึ่งห้าเข้าเต็มๆเลยนะครับเม็ดเดียวนะครับเดี๋ยวน้องให้เด็ดนะครับหนึ่งห้าเข้าเต็มๆเลยครับพี่ถ้ารูดนี่เข้าเด้งๆเลยนะครับ
ตุเม อิติ
กดติดตามน้องไว้ครับพี่ๆใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งมาเจอน้องครั้งแรกกดติดตามน้องไว้เลยกดติดตามน้องไว้เลยครับพี่ๆใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับมาที่หน้าโปรไฟล์กดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้ครับกดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้ครับกดติดตามกดติดตามแล้วพิมพ์คำว่าเทพมงคลครับกดติดตามแล้วพิมพ์คำว่าเทพมงคลขึ้นมาใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับกดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้ครับกดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับจิ้มลิงก์เข้าไปแล้วให้พิมพ์คำว่าเทพมงคลเนี่ยอ่ะคนเห็นไหมพี่คนทักเข้ามาเยอะมากๆพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปเลยพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปเลยนี่เอาน้องให้ดูเลยอ่ะคุณพี่ดูคนพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับใครที่รอช้านะครับอย่าพลาดนะวันนี้น้องรับเก้าสิบเก้าท่านเท่านั้นอ่ะรับจำนวนจำกัดตอนนี้มีสมาชิกอยู่ในกลุ่ม หนึ่งพันห้าสิบ คนนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ ท่านนะครับใครที่อยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับรีบเลยพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปที่ไลน์ไลน์แอดเลยนะครับพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปเลยครับพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปเลยทำตามที่น้องแอดมินบอกนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับน้องแอดมินพิมพ์ไปบอกว่าให้ทำอะไรคุณพี่ทำตามแค่นั้นนะครับคุณพี่จะได้เข้ากลุ่มแน่นอนครับคุณพี่จะได้เข้ากลุ่มแน่นอนครับพี่ๆน้องรับประกันเลย
ภวันตุเม
น้องรับประกันเลยครับพี่ๆอ่ะพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปเลยนะพิมพ์คำว่าเทพมงคลเข้าไปเลย
มหาเทโร ลาภลาภา
ด่วนเลยครับพี่ๆด่วนเลยครับอ่ะพี่ๆทุกท่านครับมาใบแนวทางน้องจะให้ดูแล้วนะใบแนวทางเดี๋ยวน้องจะให้ดูนะคุณพี่ครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับดูที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ครับ ดูที่หน้าโปรไฟล์ตอนนี้นะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับเห็นซ้ายมือมุมบนไหมมีรูปตะไคร่วงกลมเล็กๆอยู่กดจิ้มไปหนึ่งครั้งครับมันจะเด้งรูปตะไคร่มาตรงกลางหน้าจอแบบนี้ให้กดจิ้มไปอีกหนึ่งครั้งครับพี่ๆคุณพี่ครับเห็นลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้ไหมกดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้ครับเพื่อเข้ากลุ่มวงในนะครับใครที่จะเข้ากลุ่มวงในฟรีๆนะครับวันนี้ผมให้เข้าฟรีแล้วนะครับกดจิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้ครับ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ราหงบุมพชาติองค์นาชีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง